โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ คลิปแรก สาม คู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับไปที่เวลา สามทุ่มในกลุ่ม F ฮังการีรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอไอร์แลนด์อันดับสามนะครับเป็นเกมแย่งเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับฮังการีมี แปด แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอาร์เมเนียมา หนึ่งศูนย์ ครับโดยหลักวิลลี่ออบาน โดมินิกโซบอสไลโรลันชัลไลบานาบัสวาก้านะครับในขณะที่ไอร์แลนด์มี เจ็ด แต้มเกมล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับเปิดบ้านชนะโปรตุเกสมา สองศูนย์ นะครับเชมัสโคแมนจอชคัลเลนฟินอาซาร์แล้วก็ เจ้าแพทรอตทรอยแพรอตนะครับนัดที่แล้วนี่ยิง สอง ลูกใส่โปรตุเกสมาแล้วเจอกันนัดแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านไอร์แลนด์นะครับคู่นี้ก่อนเกมฮังการีเป็นต่อโดยเงื่อนไขเนี่ยจริงๆฮังการียังลุ้นแชมป์กลุ่มได้นะครับถ้าชนะแล้วโปรตุเกสแพ้ฮังการีจะเป็นแชมป์กลุ่มไปบอลโลกแต่ดูแล้วน่าจะยากครับเพราะว่าโปรตุเกสก็เจองานง่ายเล่นในบ้านเจออาร์เมเนียดังนั้นถ้าฮังการีชนะก็จะเป็นรองแชมป์กลุ่มไปเพลย์ออฟในขณะที่ไอร์แลนด์ไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะถึงจะแซงฮังการีมาจบอันดับสองได้นะครับดูแล้วแม่แต่พี่เจตมองว่าบอลคู่นี้ เล่นในบ้านฮังการีไอร์แลนด์อาจจะมีจุดแข็งคือเกมในบ้านนะครับพวกเขาเจ็ดเก็บได้เจ็ดคะแนนในบ้านแต่เกมเยือนเป็นปัญหาครับเกมแบบนี้วัดใจฮังการีนะครับพี่เห็นมองว่ามีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูแล้วก็จบรองแชมป์กลุ่มครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนไปดูกลุ่ม K นะครับแอลเบเนียอันดับสองจะเปิดบ้านเจออังกฤษทีมจ่าฝูงกลุ่มนี้ไม่มีผลนะครับอังกฤษเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบส่วนแอลเบเนียไปเพลย์ออฟแอลเบเนียเกมล่าสุดบุกชนะอันดอร่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับก็ต้องเดาใจการจัดทัพเหมือนกันคริสเตียนอาร์สลานีอาร์มาโนโบรยาเลมานาดพวกนี้ตัวหลักในขณะที่อังกฤษชนะเจ็ดนัดรวดยี่สิบเอ็ดคะแนนเต็มยิงได้ยี่สิบ ไม่เสียประตูเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเซอร์เบียมา สองศูนย์ ทีนี้ทูเคิลพี่เจตมองว่าก็น่าจะพักเหมือนกันนะครับอาจจะได้เห็นพวกอดัมวอร์ตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันเอเซ่ฟิลโฟเดนจารอดโบเวนพวกที่เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดน่าจะได้สตาร์ทบ้างนะครับเจอกันนัดแรกอังกฤษเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ตามหน้าเสืออังกฤษยังบุกมาเหนือกว่าต้องยิงสองลูกแต่พี่เจตมองว่าในเกมแบบนี้มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับอาร์เมเนียเล่นในบ้านด้วยเกมแบบนี้น่าวัดใจอาร์เมเนียครับพี่เอกมองว่าแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับปิดท้ายเวลาเที่ยงคืนอีกคู่หนึ่งในเกมสำคัญในกลุ่ม D นะครับยูเครนอันดับสามจะเจอกับไอซ์แลนด์ทีมรองจ่าฝูงครับเกมนี้ไปเล่นกันที่โปแลนด์สนามกลาง เป็นการแย่งรองแชมป์กลุ่มด้วยนะครับทั้งสองทีมมีเจ็ดแต้มเท่ากันยูเครนเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฝรั่งเศสมา ศูนย์หนึ่ง นะครับก็วลาดิสลาฟวานัทมิโคลาชาปาเรนโกวิกเตอร์ซีการคอฟโรมันยาเลมชุกพวกนี้ในขณะที่ไอซ์แลนด์ครับเกมล่าสุดบุกชนะอาเซอร์ไบจันมา สองศูนย์ นะครับโยฮันกุดมุนซันมีอานาฮาราวซันนะครับอัลเบิร์ตกุดมุนซันกองหน้าเป็นอันดีกุดยอนเซนนะครับเจอกันนัดแรกยูเครนบุกชนะ ห้าสาม ตามหน้าเสือยูเครนเป็นต่ออย่างที่บอกไป คือประตูได้เสียเนี่ยไอซ์แลนด์ดีกว่า นั่นหมายความว่าเกมนี้ถ้าจบด้วยผลเสมอนะครับไอซ์แลนด์จะไปเพลย์ออฟยูเครนจะตกรอบ ดังนั้นเงื่อนไขยูเครนต้องชนะเท่านั้นนะครับหมายว่าจะเล่นสนามกลางแต่พี่เจนมองว่าตัวยังดูเหนือกว่าครับยูเครนน่าจะทำได้ตาม job จะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูจบอันดับสองไปเพลย์ออฟครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่ฮังการีแอลเบเนียและยูเครนขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย